ทำได้พี่น้อง พริกทอดกับใบมะกรูด โอ้ยจะไหม้แล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ฟ้าหลังฝน สดชื่น รวนหมูจ้ะ จะทำลาบหมู อันนี้เป็นหมูบดที่เขาอะไรนะ มันจะมีมันผสมเนาะ หมูบดเนี่ยมันจะมีมันผสม มันจะนุ่มๆจ้ะ ก็รวนให้สุก ก็พอนะคะ คือให้สุกเลยแหละแต่อย่ารวนนานยิ่งรวนนานๆก็จะแข็งนะคะ ก็จะใส่น้ำนิดนึง รสดีนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง รสอูมามิของคนอีสานเนาะ จะได้นัว เครื่องที่เตรียมไว้ก็ตามนี้เลย มีใบมะกรูดหั่นฝอยด้วยนะ น้ำปลานิดนึง มะนาว นะ เดี๋ยวดูกลัวมันจะเปรี้ยวเกินเดี๋ยว พอดีละใส่พริก ป่นผงชูรสนิดนึง แล้วก็ ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้อะ ตอนคั่วนี่ก็คือ ใส่ใบมะกรูดด้วยเนาะ บดเอาไว้หอมสุดๆเนาะ ผักต่างๆ ใส่ไปเลย หอมแปดบ้านพี่น้องเอ้ย เราไม่มีใบไอ้นั่นนะ สะระแหน่ ไม่มีเปปเปอร์มินต์ ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็อร่อยสามบ้านแปดบ้านแล้ว ค่ะ เอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย หอมหอมหอม อีกหนึ่งพี่น้อง เหลือมันบ่แซ่บได้แนวไอ้ยำยำลาบๆอะไรเงี้ย มันต้องกินให้หมดเนาะ อ้ว กินเท่าที่มีพี่น้องผักก็มีอย่างเดียวผักกระถิน อาหารพร้อมแล้วค่ะ ลาบหมู แซ่บนัว สไตล์อีสาน หยอดปลาร้านิดนึง มามาพี่น้อง กินเป็นหมู่ปานิดาเนี่ย รสชาติถูกปากคักเด้ครับนี่ พริกทอดเนี่ยมันโคตรหอมอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ลูกโดดก็มี แซ่บหลาย อันนี้มื้อหลักเลยอะ ว่าแม่นรองท้องเนี่ยแซ่บอ่ะเนี่ย ลูกโดด แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเด้อ คิดว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วแหละเนาะลาบหมูนี่เนาะ เขาต้องใส่ตับใส่หนังอย่างอื่น palidaเอาหมูบดอย่างเดียว โอ้ยอยู่ผู้เดียวไปกินหลายไม่ได้หรอก อันที่จริงอ่ะ กินกับ ยอดกฐินเนี่ยมันบ่เข้ากันปานใดดอกพี่น้อง โอ้พริกหลายโพด เนาะ แต่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันต้องกิน กะหล่ำปี ถั่ว <coughs> โหระพา เรามีกฐินเราก็กินไป แซ่บแซ่บอะล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกไม้หลายพี่น้อง ขยันไปเก็บมันก็ได้ ขี้คร้านมันก็บ่ได้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ทำกินเด้อ ยังไงก็อร่อยจ้ะ ลาบ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.